วันนี้มาในเรื่องบอกว่าอย่าเป็นเหมือนนกแก้วนกขุนทองนะครับ ในฮีบรูบทที่สิบข้อยี่สิบสามนะครับ ให้เรายึดมั่นในความเชื่อเราทั้งหลายที่เรารับไว้นั้นนะครับ โดยไม่หวั่นไหว เพราะว่าพระองค์ผู้ทรงเป็นผู้ประทานพระสัญญานั้นทรงสัตย์ซื่อนะครับ Let us hold fast the profession of our faith without wavering นะครับ พระคัมภีร์ตอนนี้นะครับพูดผมมีตัวอย่างอันหนึ่งก็คือว่ามี pastor ท่านหนึ่งนะครับ ไปพักในบ้านศิษยาภิบาลที่เขาไปเทศนาให้ที่ต่างเมืองนะครับ พอตีห้านะครับมันมีเสียงโทรศัพท์ดังนะครับ ดังกว่า ห้าสิบ ครั้งนะครับ ไม่หยุดเลยนะครับ ดังกว่า ห้าสิบ ครั้งไม่หยุดเลย แล้วเขาก็รู้สึกว่าแบบทำไมไม่มีใครรับสายนะทำไมคนบ้านนี้เป็นอะไรนอนซึมเศร้าไม่รับสายกันสักทีนะครับ เวลาตื่นนอนนี่นะครับ มันเป็นเรื่องหลายครั้งนะครับ ถ้าไม่ปวดปวดชิงช่องนะครับ ก็อาจจะไม่ลุกนะครับ เพราะว่าความง่วงมันต่อสู้กันนะครับ แต่นี่คือความทรมานจากเสียงเสียงกริ่งมันดังมากจนทนไม่ไหวนะครับเลยต้องลุกขึ้นนะครับ แล้วก็เดินลงไปในในชั้นล่างเพื่อจะไปหาโทรศัพท์ สมัยก่อนคงเป็นโทรศัพท์แบบโทรศัพท์บ้านเป็นสายนะครับ ไปปุ๊บนี่นะครับเขาก็ได้ยินเสียงกริ่งกริ๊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 งไม่หยุดเลยนะครับ มือเขาเนี่ยก็ฉวยก็ไปจับยกหูโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วฮัลโหลนี่นะครับ แต่แปลกมากเลยนะครับ พอฮัลโหลเสร็จปุ๊บนะก็ยังมีเสียงกลิ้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 งดังไม่หยุดอยู่ดีเสียงนี้มันไม่หยุดไปมันไม่หายไปนะครับเขาก็งงมากเลยว่าอ้าวทำไมไอเสียงโทรศัพท์นี่มันรับสายแล้วมันเป็นรุ่นไหนมันเสียเหรอมันมีอีกเครื่องเหรอไม่ใช่เลยนะครับเขาก็เลยไปเห็นสาเหตุของของเสียงเนี่ยมาจากอีกที่หนึ่งที่มีผ้าขาวๆคลุมอยู่นะครับพอเขาไปเจอนี่นะครับเขาเปิดผ้าคลุมออกมากลายเป็นนกแก้วพันธุ์แอฟริกันที่ทำเสียงโทรศัพท์ดังเลียนแบบเสียงโทรศัพท์เป็นเสียงกิ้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 งตลอดเวลานี้นะครับ สุดท้ายนี่นะครับเขาเนี่ยก็ <laughs> โอเคมีหน้าแล้วไม่มีใครมารับนะครับเพราะนกมันร้องนะครับ ทุกคนรู้ดีว่าเป็นนกร้องไม่ใช่โทรศัพท์นะครับ สุดท้ายนี่นะครับศิษยาภิบาลท่านนี้เนี่ยก็กลับไปนอนด้วยความงงว่าอ๋อเสียงที่ฉันได้ยินเป็นเสียงนกแก้ว ไม่ใช่เป็นเสียงโทรศัพท์ ไม่มีใครที่ปลายสายนั้นไม่ไม่มีการโทรมา เขาก็เลยเริ่มนึกถึงคนบางคนนี่นะครับ ที่เขารู้จักที่ดูเหมือนกับพูดโอ้อวดความเชื่ออย่างใหญ่โต แต่จริงๆนั้นมีแต่เสียงที่พูดซ้ำๆในสิ่งที่เขาได้ยินมาเท่านั้น มันเป็นคำที่ไม่มีความหมาย มันเป็นคำที่เป็นเหมือนเสียงนกแก้วที่พูดซ้ำๆให้เหมือนเท่านั้น แต่ไม่ได้มีฤทธิ์อำนาจหรือพลังอะไรอยู่ข้างในที่ทำให้เราเชื่อหรือวางใจในสิ่งเหล่านั้นนะครับ พระคัมภีร์ตอนนี้นะครับก็เลยมาถึงในคำที่เขาเรียกว่า profession นะครับคำว่า profession หรือคำว่ารับไว้ พระคัมภีร์บอกว่าความเชื่อที่เรารับไว้คำว่า profession นี่นะครับมาจากคำว่า homologia นะครับคำว่า homologia นะครับในภาษาอังกฤษนะครับใน King James Version นะครับคำว่า profession นะครับแปลว่ารับไว้จริงๆเนี่ยมันไม่ได้มีความหมายแค่ profession มันไม่ลึกอธิบายได้ไม่ลึกพอนะครับ ผมอยากอธิบายคำว่า profession หรือรับไว้ว่าอย่างนี้นะครับ เวลาสมมุติว่าผมสอนคำสอนหนึ่งนี่นะครับ ผมก็อาจจะแบบเอาข้อมูลมา แล้วผมก็ใส่ความคิดผม ผมก็ใส่ การแสดงออกของผม ใส่ความเชื่อของผมลงไปในคำสอน เวลาพี่น้องหลายคนที่ฟังนี่นะครับ แล้วเขาฟังไปเรื่อยๆนี่นะครับ แล้วเขาเริ่มที่จะรับความคิดผมเข้าไปในใจของเขา เช่น บางคนจะไม่เชื่อเรื่องผีเลยนะครับ ว่าผีมีจริงไม่มีจริง ผมผมเล่าไปเรื่อยๆ ประสบการณ์ที่ผมไปเจอมา พระคัมภีร์ที่ผมอ้างมา แล้วเขาก็เริ่มเห็นด้วยกับผมว่า ใช่พระคัมภีร์ผีนี่มันเป็นตัวร้ายพระรอง ทำไมในเวอร์ชั่น แดจังกึม เวอร์ชันหนึ่งมีผีตัวนี้เป็นพระตัวร้าย แต่เวอร์ชันสองหายไปเลยนะครับ กลายเป็นว่าปัจจุบันมีแต่ทางการแพทย์โลกทางการแพทย์ไม่มีผีจริงๆนะครับ ก็เป็นเรื่องประหลาด เขาก็เริ่มเห็นด้วยกับผม อ๋อใช่ใช่อาจารย์พูดอย่างนี้ก็ถูก พระคัมภีร์ก็ reference ถูกต้องนะครับ เขาก็เริ่มเห็นด้วยกับผมในสิ่งที่ผมเห็น เห็นที่ผมคิด ในสิ่งที่ผมแสดงออก พอไปไปมาๆนี้นะครับ พอเขาเริ่มฟังคำสอนหรือว่าคำความคิดของผมนะครับ เขาก็เริ่มเข้ามาอยู่ใน พื้นที่ที่ไปด้วยกัน เห็นด้วยกัน อยู่ด้วยกัน เขาเรียกว่าเข้ามาในพันธสัญญาบางอย่าง ที่ คิดในแนวทางเดียวกับผม พอรับไปด้วยๆนะครับ มุมมองของผมเป็นมุมมองของเขา แต่สิ่งนี้นะครับจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเขาไม่ยอมรับความคิดของผม พอคำผมลงไปในใจเขาแล้วนะครับ แล้วเขารับไว้สิ่งนั้นก็จะกลายเป็นความเชื่อมั่น แล้วหลังจากนั้นนะครับ พอคุณพอพี่น้องหลายคนไปแบ่งปันว่าผีมีจริง คนเนี่ยสัมผัสได้ถึงความเชื่อที่อยู่ข้างใน ไม่ใช่เป็นคำพูดเหมือนนกแก้วนกขุนทอง หมายความว่ายังไงครับคำว่าโฮโมโลเจียคือภาพของคนที่พูดซ้ำในสิ่งที่มีคนพูดเอาไว้แล้ว แต่เป็นการเห็นด้วยจากข้างใน พระคัมภีร์เลยเป็นว่าคำว่ารับไว้ คนที่ฟังพระวจนะนะครับ แล้วรับเข้าไว้ในใจเนี่ยนะครับ แล้วก็เห็นด้วยกับสิ่งที่พระเจ้าพูด ที่พระเจ้ามอง สิ่งที่พระเจ้าฟังนะครับ สุดท้ายก็มีแนวความคิดอย่างเดียวกับพระเจ้า และหัวใจเขาก็เต้นจังหวะเดียวกับพระเยซู เมื่อผู้เชื่อนะครับ ได้เอ่ยปากสารภาพพระคำของพระเจ้านี้นะครับ คำของเขาเนี่ยก็จะไม่เป็นคำที่เป็นนกแก้วนกขุนทองไร้พลัง และเกิดจากความมั่นใจส่วนลึกในใจของเขานะครับ ผมนี่นะครับ เป็นคนที่มีความสามารถในการขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สูงมาก นะครับ ผมเองนี่นะครับเป็นแฟนคลับ เขามีช่วงหนึ่งที่บริษัท Apple ที่ Steve Jobs เป็นนี่นะครับ เขาก็เรียกเขาไม่เรียกผู้ซื้อหรือผู้บริโภคเขาเรียกว่าสาวก นะครับ ผมนี่แหละครับสาวกของ Apple นะครับ ผมนี่นะครับเป็นคนที่ซื้อ iPhone รุ่นแรก ในภาษาด้าน Innovation เขาเรียกว่า เอ่อเป็นเป็นพวกลองก่อนนะครับ ผมจดจ่อแม่กับการผมจำได้ตอนเปิดตัวนะครับ iPhone รุ่นแรกนะครับ ผมจอดรถอยู่ตรงหน้าบ้านภรรยา ผมจอดรถดูเลย แล้วผมก็นั่งดูมันมีนวัตกรรมอย่างนี้ในโลกด้วยเหรอ มีเข็มทิศมีโอ้โหมันมันคือ ตอนนั้นเป็น โอ ทู อยู่นะครับ ผมรู้สึก ประหลาดใจมากเลยว่ามันมี สิ่งเหล่านี้ในโลกด้วยหรือ มันมันเป็นมันล้ำเลิศมากผมเก็บตังค์ แล้วผมนี่นะครับไม่ใช่มีแค่ iPhone รุ่นแรกผมมี Android รุ่นแรกของโลกด้วยนะครับ Galaxy รุ่นแรกผมเป็นเจ้าของมาเพื่อนผมทำงาน Samsung ผมซื้อมา สองหมื่นแปดพัน ผมมี Palm Hand นี่นะครับผมไอตัว Palm Reader ที่เป็นจดนี่นะครับผมมี โมเด็มมันด้วยนะครับ ผมมี Palm Reader นี่นะครับผมมีโมเด็มที่มันสามารถส่งแฟกซ์ได้ด้วยนะครับ ผมเคยซื้อมาจากฮ่องกงแล้วผมส่งแฟกซ์ไปครั้งหนึ่งแล้วมันก็ส่งไปถึงคนตรงข้ามแล้วก็ขายทิ้ง ผมไม่รู้ว่ามันทำอะไร นะครับ ผมนี่นะครับมี <laughs> มีเคสหนังนกกระจอกเทศเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์ไอ้พวกนี้นะครับผมนี่คือ โคตรหลงไหลความคิดของนวัตกรรมตัวนี้มันฝังลึกอยู่ในใจผม ใครก็ตามนะครับที่พลาดมาคุยกับผมจะจบที่การเสียเงินซื้อ iPhone อย่างแน่นอน จำได้ตอน iPad ออกมานี่นะครับ คนมีผมก็แบบโอ้โหมันสุดยอดว่ะมันออกก่อน iPhone แล้วมันคือ iPad มันคือแท็บเล็ตผมมีคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตที่มันดึงออกมาได้เมื่อก่อนนะผมก็เขียนผมก็โรคจิตมากเลยครับเอามา พลิกด้านหลังเอามาอยู่ที่รถเมล์แล้วผมก็นั่งเขียนอยู่บนเป็นแท็บเล็ตบน เอช พี นี่นะครับแล้วพอ iPhone ไอ iPad ออกมานี่นะครับ มันคือนวัตกรรมของโลกอ่ะ ใช่แล้วฉันต้องมีอ่ะผมก็ไปเก็บตังค์ซื้อพอซื้อมาเป็นปุ๊บผมก็ไปใช้ คนก็เห็นผมใช้ iPad เป็นยังไงบ้างอ๋ออย่างนี้ผมพูดไปนิดนึงนะครับผมเนี่ยพูดมาจากข้างในเลยนะ ความเชื่อผมเนี่ยเต็มล้นในทุกคำที่ผมเปิดออกมาเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับผมขายไปได้ห้าเครื่อง ไม่ได้ตังค์สักบาท หลังจากนั้นนะครับผมก็เป็นคนไปใช้ Galaxy Note รุ่นแรกนะครับ พอใช้ไปใช้มานะครับไปเจอคนผมก็ส่งทำอะไรให้ดูนิดหน่อยนะครับขายไปได้อีกห้าหกเครื่อง ไม่เคยที่จะไม่ขายไม่ได้เลยนะครับอุปกรณ์เกี่ยวกับพวกนี้แล้วล่าสุดก็มีคนหนึ่งกลับใจมาอยู่ในฝ่ายทาง Mac นะครับก็คือน้องน้องน้อง ปีเตอร์นะครับ ผมก็พูดบอกให้เขากลับใจซะนะครับจาก ระบบปฏิบัติการเดิมที่ใช้อยู่นะครับสุดท้ายเขาก็หันกลับใจมาอยู่ในทางที่ถูกต้อง นะครับ เอ่อของขาย Huawei ด้วยนะฮะตอนนี้ไม่มี Google Service ก็เลย ขายไม่ค่อยออกอ๋อล่าสุดก็ขาย vivo ไปอีกนะครับพี่ราเชลกับหลายคนคุณต่ายก็ซื้อไปนะเรียบร้อยผมหมดนะครับ ผมขายไปเพราะไงไหมครับคำพูดที่ผมพูดนี่นะครับมันมาจาก inner มันมาจากความเชื่อ มันเกิดจากความศรัทธา นะครับ พอเวลาพูดนี่นะครับแววตาเป็นประกายแล้วพอคนฟังนี่นะครับก็สัมผัสได้ถึงความเชื่อข้างในพี่น้องฟังดีนะครับการที่ท่านจะเป็นคนที่มีคำสอนหรือว่าคำพูดเลยนะครับท่านต้องเชื่อในสิ่งที่ท่านเห็น ผมจำได้นะครับนี่ครับผีบอยม่วนครับ ตะโกนคุณบุ๊กเรียบร้อยไปเลยเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> ไฟเสียงแหบไปเรียบร้อยผมนี้ อืมตอนที่ทำธุรกิจขายตรงนี่นะครับแต่อาหารเสริมนี่นะครับ เขามี step ให้ทำ step แรกคือบอกว่า be product ใช่ไหมเราเรียนหลายคนทำกันมาทุกคนนะพูดตรงๆ ท่านท่านก็ต้อง be product นะครับขายครีมหน้าเด้งแต่หน้าเหี่ยวนะครับ หนังกาเหยียบหน้านะครับกาแลนนะครับกาแลนไม่ใช่ไอ้นี่นะครับเป็นกาแลนคือเป็นดินแดนที่กาเข้ามาเหยียบหน้านะครับท่านจะขายครีมหน้าเด้งแต่ถ้าเป็นกาแลนก็คือเป็นดินแดนที่มีกาเหยียบบนหน้าเต็มไปหมดท่านขายไม่ออกแน่ๆนะครับหมายความว่าไงครับ ผมจำได้ตอนเริ่มทำธุรกิจตัวนั้นนะครับผมก็กินกินทุกอย่างเลยนะครับ จนผมเชื่อนะครับใน product ตัวหนึ่งในหลายตัวของเขานะครับแล้วก็ผมก็ขายได้โดยอัตโนมัตินะครับหน้าตาจากตอนเด็กมหาลัยนี่นะครับปีสองขึ้นรถเมล์นี้นะครับ เขาถามว่าเฮียจะไปรับลูกเหรอ ขึ้นขึ้นรถแท็กซี่นะครับถามว่าเฮียจะไปรับลูกเหรออ๋อเปล่าครับผมเรียนอยู่ปีสองเอง นะครับจนพอมากิน product ก็ชีวิตดีหน้าตาดีขึ้นนะครับเขาก็เขาก็แบบเหมือนเชื่อผมนะครับสิ่งหนึ่งผมจำได้นะครับเวลามันจะมี concept มันจะมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งในธุรกิจที่ผมเคยทำผมไม่ได้ทำนะครับไม่ต้องกังวล เขาบอกว่าตึงทุกส่วนยกเว้นหู นะครับกินแล้วตึงทุกส่วนยกเว้นหู แล้วเวลาผมผมไปพูดนี่นะครับ แล้วผมก็เคยกินนะครับมันพี่กินแล้วมันจะจึ๊ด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 นี้นะฮะแล้วพี่จะรู้สึกตึงทุกส่วนยกเว้นหูพี่หูพี่จะไม่ตึงนะครับกระปุกตั้งหลายพันนะครับขายง่ายมากเลยนะครับถ้าเราเชื่อเนี่ยมันสิ่งนั้นจริงๆนะครับ อืม หมายว่าไงครับ คนเนี่ยจะประหลาดใจก็ต่อเมื่อเรา profession หรือเรา homology เรารับคำนี้นะครับในมาเป็นชีวิตของท่านไม่มีใครเชื่ออยากถวายทรัพย์ถ้าไม่ได้มีคำพูดจากคนที่เคยมีประสบการณ์การอวยพรจากพระเจ้า หมายว่าถ้าสิ่งที่เป็นพระวจนะคำนะครับลงลึกไปในชีวิตท่าน เข้าไปทำงานฝังรากและเปลี่ยนแปลงทิศทางจิตใจของท่านสิ่งที่ท่านพูดออกมาจะมีพลังอย่างมาก นะครับ หลายคนเนี่ยนะครับเป็นแค่อุปกรณ์เหมือนนกแก้วที่พูดซ้ำๆในสิ่งที่ได้ยินมาเฉยๆพูดมาก็พูดไปพูดมาก็พูดไป ไม่มีอะไรผลิตออกมาจากคำพูดแบบนี้นะครับ เชื่อม ปากกับความเชื่อต้องมีสายเชื่อมกันนะครับต้องมี ยู เอส บี เสียบตรงกันมันจะได้มีส่งพลังงานมาจากใจออกมาที่ปากแล้วคนจะได้เชื่อพระคัมภีร์บอกว่าเชื่อในใจรับด้วยปากถึงรอดไม่ใช่รอดแค่เรื่องเดียวนะครับรอดทุกเรื่อง หลายครั้งนะครับท่านก็ท่องแค่พระวจนะว่าจะร่ำรวยจะร่ำรวยเป็นผู้ให้จะร่ำรวยจะผู้ให้จะร่ำรวยแต่หลายครั้งนี่นะครับมันมีสาย ยู เอส บี เสียบระหว่างปากท่านกับใจท่านหรือเปล่า มันถูก มันถูกเซตเทิลในใจท่านจริงหรือเปล่าท่านเชื่อแสนจะเชื่อว่าพระเจ้าจะอวยพรท่านถ้าท่านพูดออกมาด้วยความเชื่อนะครับท่านจะรอด การประกาศออกมาโดยปราศจากความเชื่อนะครับไม่ทำให้เกิดความรอด พระคัมภีร์บอกว่าเชื่อในใจรับด้วยปากถึงจะรอดพี่น้องต้องหลีกเลี่ยงการที่เราเป็นคนพูดพระสัญญาพระเจ้าแบบเป็นนกแก้วนกขุนทองจากการที่ท่านเริ่มศึกษาพระวจนะพระเจ้าอย่างจริงจัง หาประจักษ์พยานเชิงประจักษ์ทั้งคำพยานท่านขยันมากๆนี่นะครับท่านจะเริ่มเชื่อจากข้างในจริงๆผมจำได้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยเป็นคริสเตียนเนี่ยการรับภาษาพระวิญญาณเนี่ยดูเหมือนเป็นเรื่องน่ากลัว มากเลยนะครับอยู่ดีจะไปรับใครจะมาชาลาบาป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 าอย่างนี้นะครับโอ้มันแสนมันดูจะเป็นแบบเรื่องอัศจรรย์นี่นะครับมันก็ นะครับแต่ผมจำได้ตั้งแต่ผมเป็นคริสเตียนมานะครับผมไม่เคยเห็นครั้งไหนที่ผมพาคนรับภาษาพระวิญญาณแล้วเขาจริงใจนะครับเขาจะรับไม่ได้เลย วันนั้นนะครับอาจารย์มาโนชมา ปกติเราก็จะมี step ของแต่ละคนแต่ละคนก็อธิบายพระวิญญาณเป็นอย่างนี้ต้องอย่างนี้หลับตาพอสุดท้ายพูดออกมาจังหวะเปิดตาต้องพูดฮาเลลูยาบางคนก็บอกไม่ต้องอะไรเลยก็พูดออกมาเลยอย่างนี้นะครับมี step ก็จะเป็นความมั่นใจของเขา อาจารย์มาโนชเข้ามา เจอผู้เชื่อมาผมให้อาจารย์มาโนชนำรับพระวิญญาณเชื่อใช่ไหมเชื่อใช่ไหม เอาพูด เอาพูด อาจารย์มาโนชมีความเชื่อมากเลยนะครับแล้วเขาก็เปิดปากแล้วเขาพูด ได้เลยผมก็โอ้พระเจ้า สุดยอดจริงๆอาจารย์มาโนชนี่มีความเชื่อมาก แค่บอกพูดเลยแล้วคุณจูก็จะมีอย่างนี้ก่อนนะคะแล้วพูดตามอีชั้นนะคะถ้าเป็นผมก็จะแบบลงท้ายไม่ต้อง อ้าปากพูดไม่ต้องเข้าใจมี step ของความมั่นใจอาจารย์มาโนชมาถึงปุ๊บ อ้าวเข้าใจใช่ไหมพระเยซูพระวิญญาณเนี่ยอ้าวพูด แต่เขาก็พูดจริงๆพูดได้เลย พี่น้องพระวิญญาณสัตย์ซื่อจริงๆนะครับ สุดๆจริงๆนะครับหมายว่าไงครับ เมื่อก่อนนะครับตอน เอาจริงๆนะครับผมผมเป็นนี่นะครับผมก็ไม่ได้เชื่อเรื่องเก็บของอะไรไว้ที่บ้านแล้วผีมันจะไม่มันมันจะไม่ออกนี่นะครับ จน อาทิตย์ที่ผ่านมานี่นะครับเป็น อาทิตย์ที่มันความคิดของพระคัมภีร์ที่บอก ของที่เก็บไว้เป็นกับดักแล้วมันฝังรากจริงๆมีกระทั่งแหวน มีกระทั่งอะไรนะฮะ รูปที่บ้าน มีรูปเด็กที่เด็กที่บ้านมีเหรียญมีมีรูปอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วมันก็ออกจริงๆนะครับหรือแม้กระทั่งเมื่อวาน <laughs> คนที่เราไม่คิดนะครับเป็นคริสเตียนตั้งแต่เด็กเดินเข้ามา พร้อมยกให้กูพร้อมยกให้กูนะครับแต่โทษนะไม่ไม่ได้อยากนะครับ นะครับเดินมาปุ๊บแล้วก็เจอหน้าแล้วก็รอขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ผมก็ไม่คิดนะครับผมเลยทำวิดีโอที่ระลึกให้เขาไปด้วยนะครับ แล้วผมเชื่อว่าพี่น้องหลายคนที่นั่งอยู่ในห้องส่งหรือว่าเคยมาแคร์ที่โบสถ์นี่นะครับท่านจะไม่มีความสงสัยเรื่องคนมีผีแน่ๆจับกันทุกวันจับกันทุกสัปดาห์ จนต้องฝึกนะครับธรรมดาฝึกรับคนล้มอันนี้ไม่ฝึกรับคนล้มแล้วฝึกวิธีล็อกคนผีเข้าไม่ให้ไม่ให้อันตรายจากการจากการดิ้น อาจจะต้องส่งมีงบโบสถ์ส่งไปเรียนไทยยุทธ การล็อกข้อมืออย่างถูกต้อง อะไรอย่างนี้นะครับผมมันตลกจริงๆเลยนะครับไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่า ประสบการณ์เหล่านี้แล้วเวลาใครใครมาถามสมมติมีใครมาถามสมาชิกที่โบสถ์เรานะครับว่าคุณอาดาผีมีจริงไหมครับ มีครับ ทุกคนจะสัมผัสแววตาพลังข้างในแล้วพูดออกมาจากความเชื่อว่ามีจริงๆค่ะ มีแน่ๆค่ะไม่มีทางที่คริสเตียนไม่มีผีนะครับ สถิติตอนนี้คนที่มีผีเข้าเป็นคริสเตียนนั้นสามสิบปีก็ยังมีผีอยู่เลยนะครับ ผีไม่ได้ผีธรรมดานะครับ พูดจารู้เรื่องทีเดียวรู้กระทั่งว่าต้องอธิษฐานห้าทุ่ม พี่น้องเอเมนไหมครับท่านต้องให้พระวจนะพระเจ้าปลูกฝังไว้ในตัวท่านจนท่านเชื่อจริงๆอ่ะว่ามันแบบเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วพอท่านพูดออกมานะครับมันก็จะส่งผล จริงๆนะครับอืมนะครับหรือว่าหลายครั้งนะครับเป็นความเชื่อเรื่องไฟพระวิญญาณหลายคนจะมาถามท่านเรื่องไฟพระวิญญาณว่าไฟพระวิญญาณมีจริงหรือมีจริงหรือนะครับผมท้าท่านนะครับถ้าท่านยังไม่มีความเชื่อนะครับผมท้าท่านไปดูคำพยานสามร้อยคำพยานในในเฉพาะในของที่โบสถ์นะครับดูมันทั้งวันทั้งคืนนะครับ ผมก็ยังถามดูว่าท่านจะเชื่อไหมว่าพระเจ้าเนี่ยไฟพระเจ้าเนี่ยมันรักษาพระเจ้าไฟพระเจ้าชำระรักษาโรคแล้วก็ปลดปล่อยท่านจากความเป็นไทได้จริงๆง่ายๆเลยครับเปิดใจรับมาแล้วศึกษาแล้วก็อะไรตัวเองให้มันอยู่ในกับความเชื่ออย่างแท้จริงที่ไม่ได้เป็นการประกาศออกมาแบบแห้งๆจากการที่ท่านไม่มีประสบการณ์ เนาะเอเมนไหมครับ เอเมนครับขอบคุณพระเจ้านะครับเดี๋ยวประมาณเดี๋ยวเรานมัสการพระเจ้าร่วมกันนะครับ